สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหาเบิ่งบักม่วงเนาะค่ะเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาหาเบิ่งบักม่วง มาเบิ่งบักม่วงว่ามันสิมีหน่วยบ่ โอ้ คือสิบ่เป็นตามีหน่วยดอก มันบ่แม่นยามมันเนาะ หาก่นกบก่นเขียด อยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาชมฮั้วชมสวน เบิ่งควายเบิ่งงัวเพิ่น พู้นพี่น้อง บักแคส้ม ปลูกไว้ ปลูกถิ่ม ปลูกฝังดินไว้มันก็เกิดได้เนาะ เนาะ เออ ได้ปลูกไว้ซื่อๆ นี่ มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ มีฮอดผักฮอดหญ้า มีฮอดงัว ปลูกไว้บ่อึดแนวอยู่แนวกินอีหลีเนาะค่ะเนาะ ภาคอีสานบ้านเฮา มาเบิ่งกกบักทัน มีหน่วยอยู่เด้นี่พี่น้อง เคยเห็นไหมคะ ต้นบักทัน อัน พี่น้องผู้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาโดนมาเด้อค่ะ มาเก็บกกบักทันพุ้นนะ มาเก็บบักทันไปกินส้ม สิเต้นจ่องเอาก็คือสิแม่นมีหนามอยู่เด้เนาะพี่น้อง พุ้นนะ เห็นบ่เป็นหน่วยพุ้นนะ พุ้นนะ ดกอยู่เด้อค่ะ ดกอยู่ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินหือ ต้องเฮามีไม้ตอยไว้หน่อยเนาะ พุทรา พุทราหรือว่า อันภาษาอีสานบ้านเฮากะบักทันดีๆ นี่แหละพี่น้อง พุ้นนะ หน่วยยังเขียวๆ อยู่ ผลไม้อีสานบ้านเฮา นี่เด้หน่วยนี่ มันสิซีมมันก็น่า เออ ส่วนตัวละ เก็บบักทัน โอ้ย ธรรมชาติล้วนๆ ของแท้ต้องมีหนอนพี่น้อง เว้ย โอ้ย เขาบ่กล้ากินดอกพี่น้อง ย้าน เอา ปลูกไว้จั่งซี้ก็สิบ่มีคนกินเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ มีฮอดบักหญ้า โอ้ย ว่าสิกินจักโซ่พี่โซ่น้องหมู่จัก มีแต่หนอน มีแต่หนอน นี่เนาะค่ะ กกอันนี้ก็มีประโยชน์เด้อค่ะ เป็นสมุนไพรเนาะ เพิ่นว่ามันห้ามเลือดได้เด้แต่น้อยๆ โอ้ย คือมีหนอน อันนี้กินได้อยู่ค่ะ งัวก็สิงง ต้นพุทรา ต้นบักทัน กินส้ม ทางนี้บ่ค่อยดกปานใด เออ สองหน่วยบักใหญ่เนี่ยพี่น้อง ไปซูมให้เบิ่ง ลมแฮงๆ พี่น้อง อ๋อ ส้ม ฮะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งแต่อ่อนซ้อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวหาไม้มาต่อยกันพี่น้อง ไปมาเบิ่งพอหอมปากหอมคอ ว่ากกบักทันอีหลี เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้กับงัว งัวเอ้ยงัว เอา คือของสายของเสือก เหยียบเสียบเสียกเจ้าของบ่นี่ ชนคนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ได้เหยียบ โอ้ อุ้ย อย่าสิว่าชนข่อยเด้ ห่วย เออ ละย่างมาใส่ข่อยคือๆ เนาะ ข่อยละย้านเจ้า <laughs> เคยเลี้ยงงัวจักเทื่อ <laughs> อุ้ย ย่างมาใส่เฮาดีๆ ย้านเว้ย โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮง ฝากติดตามคลิปหน้านำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปมาหาเก็บกกบักทัน แล้วก็งัวสิชน <laughs> สวัสดีจ้า